สนับสนุนโดย อี เอส ที สี่ร้อย รถบรรทุกหัวลากคุณภาพระดับ Best in Class จาก ซี พี True ห้า จี การันตีด้วยรางวัลผู้นำ ห้า จี ระดับโลก ล่าสุดโดย Open Signal
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
tnn ประเด็นใหญ่ครับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอยู่กับผมครับชาติพัฒนกุลการกิจครับ
และดิฉันอัญชยาเนติรพีศักดิ์นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นอกเหนือจากทางหน้าจอทีวีกดช่อง
ครับ
สิบหก แล้วค่ะ
ครับ
ช่องทางออนไลน์เราสามารถสื่อสารกันได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับ
Facebook ค่ะพิมพ์ว่า ที เอ็น เอ็น แอล ไอ วี อี หรือ ที เอ็น เอ็น Live ค่ะทาง TikTok ทาง YouTube พิมพ์ว่า ที เอ็น เอ็น ออนไลน์นะคะ
ครับ
ดูสดๆผ่านทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ก็ได้ค่ะหรือเพิ่มเป็นเพื่อนผ่านทาง ไลน์ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ง่ายๆบนหน้าจอด้านหน้านี้ได้เลยค่ะหรือพิมพ์
ครับ
ไอ ดี ไลน์ ไปก็ได้ค่ะพิมพ์ว่า แอท ที เอ็น เอ็น ออนไลน์ เพื่อที่จะได้คุยข่าวกับเราอย่างใกล้ชิดกันค่ะพี่แบงค์คะ
ครับหลากหลายช่องทางนะครับที่เราสามารถเข้ามาพูดคุยมาใกล้ชิดกันนะครับแต่ที่แน่ๆถ้าพูดถึงสถานการณ์โควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีความกังวลมีความเป็นห่วงนะโดยเฉพาะช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะก็คือทางภาครัฐบอกว่าให้จัดได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องมีตามมาตรการนะฮะโควิด
อืม ค่ะ อืม
free setting หรือแม้แต่มาตรการนะฮะการเว้นระยะห่างต่างๆก็ว่ากันไปนะครับหลายคนเนี่ยตอนนี้ฮะวางแผนไว้ละ
อืม ค่ะ อืม
เดี๋ยวปีใหม่เนี่ยจะกลับไปฉลองที่บ้าน
ค่ะ
จะไปปาร์ตี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ไปฉลองที่บ้านไม่ได้เขาดาวเนี่ยกันมาหลายปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ประเด็นนี้ครับคุณหมออ่าธีระวรธนารัตน์ครับบอกว่าเนี่ยงดก่อนได้ไหมถ้าจะไปปาร์ตี้ไปเขาดาวเนี่ย
เออ อืม
ไปตามสถานที่แออัดก็ดีสถานที่ที่คนพลุกพล่านเนี่ย
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าเนี่ยมีความกังวลนะฮะกลัวว่าเดี๋ยวหลังจากเขาดาวเสร็จ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นมกราคมเนี่ยนะฮะ
เออ
สายพันธุ์โอไมครอนนะฮะโอมิครอนเนี่ยมันจะระบาดหนักนะครับ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะเนี่ยคนที่เคยป่วยโควิดแล้วที่คาดว่ามีภูมิต้านทานสูงนะ
ค่ะ
ก็มีสิทธิ์ติดได้คนที่ไม่เคยฉีดสักเข็มเนี่ยอันนี้โอ้โหน่ากลัวอย่างแน่นอนนะครับ
อืม โอ้โห ค่ะ
คำถามต่อมาถามว่าอ้าวแล้วเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยจะปาร์ตี้ได้ไหมอ่า
อืม
ปาร์ตี้ได้บอกว่าให้ปาร์ตี้ในครอบครัวละกันกินอยู่ที่บ้านนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
กินอยู่ที่บ้านในที่นี้หมายถึงว่ากินกับครอบครัวญาติพี่น้องที่เราตรวจดูแล้วนะว่าโอเค
ค่ะ อืม
ผ่านปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่ใช่เรียกเพื่อนนะเดินทางมาต่างจังหวัดนี่เอามากินที่บ้านฉันอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ปลอดภัยนะน้องลี่นะฮะ
เออ ค่ะ ค่ะ ใช่วินัยเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะต้องตั้งการ์ดสูงเข้าไว้นะคะยิ่งในช่วงเทศกาลนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาบอกเลยนะคะว่า
ครับ ครับ
ตอนนี้เตรียมพร้อมรับมือนะคะกับโควิดกลายพันธุ์ใหม่โอมิครอนนะคะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังเร่งทำระบบแจ้งเตือนให้มารับวัคซีนกระตุ้นเข็มสาม
ครับ
ผ่านระบบหมอพร้อมด้วยเพราะว่าอย่างที่เรารายงานกันไปก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะว่าการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่สามนั้นถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญ
ครับ อ่า ครับ
ที่จะลดการแพร่ระบาดสายพันธุ์โอมิครอนได้นั่นเองนะคะ
ครับ
แล้วก็มีคำถามต่อพี่แบงค์
ครับ
แล้วประชาชนที่ตอนนี้ฉีดเข็มสามแล้ว
อ่า
กำลังจะไปกระตุ้นฉีดเข็มที่สี่
โอ้จะไปสี่แล้วฮะ
จะไปสี่แล้ว
อันนี้ยังไม่ได้สามเลยนะ
ไม่สามแล้ว
ยังสามยังไม่ได้ได้แค่หนึ่งสอง
บางคนกำลัง จะไปสี่แล้วนะ
จะไปสี่แล้วนะฮะ
ห่างจากเข็มสามไม่ถึงเดือนคุณหมอออกมาแนะนำเลยว่าชะลอก่อนได้ไหม
โอ้โห เอาใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆ
ใจเย็นๆเพราะว่าร่างกายมันต้องสร้างภูมิคุ้มกันมันต้องใช้ระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะถ้าฉีดเข็มสี่เร็วเกินไปเนี่ยนะไม่เกิดประโยชน์อ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกประเด็นนี้กันค่ะ
ครับ ครับ อืม แต่ที่แน่ๆครับเพื่อความสบายใจของพี่น้องประชาชนครับวันนี้ครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับลงพื้นที่ไปที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับไปดูความพร้อมไปดูถึงการวางมาตรการนะครับคัดกรองนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาภายในประเทศบ้านเราเนี่ยครับและที่สำคัญครับเพื่อเป็นการป้องกันฮะโควิดสายพันธุ์โอมิครอนด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับพร้อมด้วยนายแพทย์ธเรศ กัสนัยระวิวงศ์นะครับอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็ลงพื้นที่ครับไปตรวจเยี่ยมนะครับแล้วก็วางระบบคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ นายสาธิตก็เปิดเผยครับว่าระบบการรองรับและการป้องกันการแพร่ระบาดจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศครับทุกอย่างถือว่ายังคงเรียบร้อยซึ่งจากการตรวจสอบก็ถือว่าเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับผู้โดยสารต่างประเทศก็ถือว่าพอใจ
ค่ะ
กับการตรวจสอบและไม่ยุ่งยากจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าหากมีปริมาณและจำนวนของนักท่องเที่ยวมากกว่านี้นะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของจำนวนคนในการดูแลอาจจะมีการเสริมนะฮะในเรื่องของความคล่องตัวมากขึ้นในอนาคตก็เป็นได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเชื่อว่าการระบาดของโอมิครอนนะจะไม่น่ากังวลนะครับเพราะมีรายงานจากกระทรวงสาธารณสุขก็พบว่าการแพร่ระบาดของโอมิครอนจะเป็นเฉพาะท่อนบนของทางเดินหายใจ
ค่ะ
คล้ายกับโรคหวัดมากกว่าสายพันธุ์เดลต้าที่มุ่งลงไปที่ปอดนะครับในกรณีของอผู้ที่มีเชื้อนะฮะก็ขอให้เชื่อมั่นว่าจะสามารถติดตามกลับมาได้นะครับเพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้วในอดีตนั่นก็หมายถึงว่าถ้าไปเจอนะฮะ
ค่ะ อืม
คนที่เข้ามาแล้วก็ติดโควิดสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยเราสามารถตามกลับมาได้ขอให้ไม่ต้องกังวลอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าสำหรับผลการดำเนินการรับผู้เดินทางเข้าประเทศไทยฮะ
ค่ะ
ในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับก็มีนักท่องเที่ยวครับเดินทางมาท่องเที่ยวทั้งหมดกว่า หนึ่งจุดสาม แสนคนนะฮะส่วนเดือนนี้ครับเดือนธันวาครับตั้งแต่วันที่หนึ่งฮะจนถึงสิบห้าธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ผ่านไปสองสัปดาห์ฮะ
ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวครับเดินทางเข้ามาแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสาม คนนะครับส่วนใหญ่กว่าร้อยละแปดสิบครับก็เป็นแบบ Test and Go นะฮะอีกร้อยละสิบห้าก็จะเป็นรูปแบบของ Sandbox ครับแล้วก็ที่เหลือฮะจะเข้ามาในระบบกักตัวซึ่งจนถึงขณะนี้ครับเราพบผู้ติดเชื้อครับสองร้อยสิบคน โดยห้าอันดับแรกของผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยในช่วงสองสัปดาห์นี้นะครับอันดับแรกครับมาจากเยอรมนีนะฮะอันดับที่สองครับสหราชอาณาจักรนะครับอันดับที่สามก็รัสเซียนะครับอันดับที่สี่ครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับและอันดับที่ห้าสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับปัจจุบันครับยังคงปิดกั้นประเทศที่พบการแพร่ระบาดอย่างหนักของโอมิครอนนะฮะจำนวนเก้าประเทศเสี่ยงครับแม้ว่าขณะนี้จะมีการแพร่ระบาดไปแล้วราวสี่สิบประเทศทั่วโลกก็ตามแต่ด้วยมาตรการที่มีอยู่ครับก็เชื่อว่าครับมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบันฮะจะยังคงสามารถรับมือได้อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
หากจะมีการปรับมาตรการของผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศอีกครั้งเชื่อว่านะครับจะต้องเป็นเพราะการติดเชื้อนั้นมีอาการบ่งบอกว่ารุนแรงจึงจะมีการปรับมาตรการหรือว่ามีการปรับแผนนะครับและหากอาการไม่รุนแรงครับและอัตราครองเตียงยังคงรองรับได้
ค่ะ
ก็ยังคงสามารถเปิดรับนักท่องเที่ยวในรูปแบบเดิมต่อไปทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดนะครับก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับเป็นระยะห่างทางสังคม
อืมค่ะ ค่ะ
ล้างมือบ่อยๆแล้วก็หลีกเลี่ยงอยู่ในพื้นที่ที่ผู้คนพลุกพล่าน
ค่ะ
หรือว่าแออัดนั่นเองนะฮะ
นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะในการป้องกันตัวเองค่ะ
ฮะ
คุณผู้ชมคะทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ออกมาระบุเลยนะคะ ว่าเตรียมพร้อมรับมือกับโควิดกลายพันธุ์ใหม่โอมิครอนค่ะ
ครับ
พร้อมเร่งจัดทำระบบแจ้งเตือนให้มารับวัคซีนกระตุ้นเข็มที่สาม
ครับ
ผ่านระบบหมอพร้อมด้วย ส่วนประชาชนนะคะที่เพิ่งจะฉีดเข็มสามไปแนะให้ชะลอการฉีดกระตุ้นเข็มที่สี่นะคะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าอาจจะเร็วเกินไปและทำให้ไม่เกิดประโยชน์ค่ะ
ครับ
นายแพทย์วิชาญนะคะ ปาวันผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคระบุนะคะว่าปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะกำชับทุกจังหวัดค่ะจัดบริการฉีดวัคซีนเชิงรุกทุกกลุ่มทั้งคนไทยและต่างชาติเน้นกลุ่มเป้าหมายเข้าถึงยากเช่นแรงงานประมงผู้ป่วยติดเตียงพื้นที่ธุรกันดารและแรงงานต่างด้าวตามชายแดนและให้เร่งจัดทำระบบแจ้งเตือนให้มารับวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่สามโดยจะใช้ระบบหมอพร้อมค่ะจึงขอให้ผู้ฉีดวัคซีนนะคะดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียนหมอพร้อมเอาไว้ค่ะส่วนผู้ที่เข้าไม่ถึงหมอพร้อมให้หน่วยบริการฉีดวัคซีนต้องออกแบบกระบวนการนัดหมายให้เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ด้วยค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะยังมีความกังวลค่ะสำหรับผู้ที่จะไปฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่สี่ทิ้งระยะห่างจากเข็มสามเพียงหนึ่งเดือนคุณหมอมองว่าไม่มีประโยชน์นะคะเนื่องจากว่าการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายนั้นต้องใช้ระยะเวลาที่เหมาะสมจึงขอให้ฟังคำแนะนำจากคณะกรรมการด้านวิชาการโดยในเดือนมกราคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการจะพิจารณาการฉีดเข็มสี่และวัคซีนเด็กด้วยค่ะ
ครับ
ข้อกังวลของผมส่วนหนึ่งนะครับผมนะฮะเนื่องจากว่าผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะฮะว่ามีบางคนได้ได้ได้เข็มสามแล้วแล้วก็รีบไปกระตุ้นเข็มสี่นะครับแล้วก็ไปดูระยะห่างแล้วเนี่ยเป็นระยะห่างที่ไม่เหมาะสมนะฮะบางคนห่างเพียงแค่เข็มสามแล้วก็เข็มสี่ห่างเพียงแค่หนึ่งเดือนนึกออกไหมฮะซึ่งซึ่งกรณีแบบนี้ ฉีดเข็มสี่เข็มสี่ไปมันก็แทบไม่มีประโยชน์เพราะมันจะเหมือนเป็นเข็มที่สามนะครับผมนะฮะดังนั้น ความสำคัญนะครับของการฉีดวัคซีนนะครับก็คือการการที่จะกระตุ้นตามช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับเราดูอะไรบ้างนะครับก็คือดูระดับเรื่องของภูมิคุ้มกันที่อยู่ในร่างกายเข็มสี่ทางคณะกรรมการจะมีนัดหมายคุยกันในสัปดาห์หน้าในเดือนหน้าเดือนมกราคมครับก็เป็นแผนเป็นแผนที่ที่เราเราเราแผนไว้แล้วว่า เข็มสามเราคุยจบละเข็มสามจบละเหลือเข็มสี่เข็มสี่ว่าเราจะทำยังไงกันบ้างเนื่องจากว่ามีสูตร เอส เอส เอ นะที่ที่ใกล้จะมีส่วนหนึ่งละแล้วก็วัคซีนเด็กนะฮะ
สำหรับการบริหารจัดการวัคซีนโควิด สิบเก้า เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปีหน้านะคะทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดให้ผู้ที่ไม่เคยรับวัคซีนมาก่อนกรณีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปใช้สูตร แอสตราเซเนกา สอง เข็ม แอสตราเซเนกา ไฟเซอร์
ครับ
หรือซิโนแวค แอสตราเซเนกา
ครับ
ส่วนกลุ่มอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีค่ะให้ใช้สูตรไฟเซอร์ สอง เข็มค่ะ
ครับ
ส่วนการฉีดกระตุ้นเข็มที่สามนะคะกรณีฉีดซิโนแวคและแอสตราเซเนกาเมื่อเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิจารณาฉีดเข็มกระตุ้นด้วยแอสตราเซเนกาค่ะ ฉีดแอสตราเซเนกาสองเข็มในช่วงสิงหาคมถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นพิจารณาให้ฉีดด้วยไฟเซอร์นั่นเองค่ะ
ครับ
ตลอดจนผู้ที่ฉีดวัคซีนเชื้อตายครบสองเข็มตั้งแต่สี่สัปดาห์ขึ้นไปนะคะฉีดกระตุ้นด้วยแอสตราเซเนกาเป็นหลักค่ะโดยให้จังหวัดนั้นบริหารจัดการตามวัคซีนที่มีในพื้นที่นั่นเองค่ะ
ครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะครับมีการวางแผนแล้วนะครับที่จะเดินทางนะฮะกลับภูมิลำเนาก็ดีนะครับกลับไปที่บ้านเกิดของคุณผู้ชมก็ดีนะไปร่วมเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พูดง่ายๆก็คือไปปาร์ตี้สังสรรค์กับญาติพี่น้องครับมีความเป็นห่วงมีความกังวลครับของคุณหมอธีระวรธนารัตน์ครับบอกว่าของงดปาร์ตี้ของงดสังสรรค์ก่อนได้ไหมเพราะคาดว่านะครับหลังจากที่ปาร์ตี้สังสรรค์ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเดือนมกราคมปุ๊บเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เออ
สถานการณ์โควิดสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยมันอาจจะระบาดหนักนะครับอ่ะไปดูกันหน่อยครับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับก็มีการโพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับคุณหมอระบุแบบนี้ครับบอกว่า สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับทั่วโลกฮะติดเชื้อนะฮะโควิดทะลุ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านคนไปแล้วนะครับเมื่อวานติดเชื้อเพิ่ม หกแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คนเสียชีวิตเพิ่ม หกพันสามร้อยยี่สิบเก้า คนเสียชีวิตสะสมครับกว่า ห้าล้านสามแสน คนนะครับสำหรับสถานการณ์ในบ้านเราครับเมื่อวานก็ติดเชื้อเพิ่ม สามพันหกร้อยแปดสิบสี่ คนครับถือว่าสูงเป็นอันดับ สามสิบเอ็ด ของโลกหากรวมการตรวจนะฮะ เอ ที เค อีก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คนก็ขยับเป็นอันดับ ยี่สิบสี่ ของโลกครับยอดรวมฮะการตรวจ เอ ที เค ฮะจะถือว่าเป็นอันดับ สี่ ของเอเชียนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ครับเรามาอัปเดตฮะสถานการณ์โควิดกลายพันธุ์โอมิครอนกันหน่อยนะครับแต่ก่อนหน้านี้ฮะต้องบอกแบบนี้นะครับว่าสายพันธุ์เดลต้าเดิมเนี่ย
อืม
ก็ยังมีการติดเชื้อในแต่ละประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับแต่สายพันธุ์โอมิครอนที่เข้ามาใหม่นั้น ตอนนี้เห็นแล้วว่ากำลังมีสัดส่วนมากขึ้นอย่างรวดเร็วครับในช่วงที่ผ่านมาครับจึงเป็นไปในลักษณะฮะ double epidemic นะฮะกล่าวคือว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยก็ยังติดไปในกลุ่มต่างๆที่ยังเสี่ยงเช่นกลุ่มที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนฮะหรือว่าฉีดไม่ครบรวมถึงเด็กและเยาวชนนะครับในขณะที่สายพันธุ์โอมิครอนฮะมาด้วยศักยภาพที่แพร่เร็วฮะดื้อต่อภูมิคุ้มกันและทำให้ติดเชื้อซ้ำในคนที่เคยมีประวัติเป็นโควิด
ค่ะ
สิบเก้า มาก่อนพูดง่ายๆก็คือคนที่ป่วยเป็นโควิดมาแล้วนะครับก็สามารถติดได้ได้มากกว่าสายพันธุ์อื่นถึง
ค่ะ
สองจุดสี่ เท่าทำให้กลุ่มเป้าหมายครับของสายพันธุ์โอมิครอนนั้นฮะครอบคลุมทุกกลุ่มประชากรครับรวมถึงคนที่ฉีดวัคซีนไปสองโดสแล้วด้วยนะฮะ
อืม
เมื่อวานนี้ครับสหราชอาณาจักรครับทำสถิติใหม่ครั้งฮะโดยติดเพิ่มสูงถึง แปดหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คนนะ
ค่ะ
ถือว่ามากที่สุดนะฮะเท่าที่เคยระบาดมานะครับ
อืม
และก็มีการวิเคราะห์สัดส่วนครับของการตรวจพบติดเชื้อโดยเป็น S-Gen Target Failure ซึ่งบ่งถึงโอมิครอนนะฮะโดยอ้อมนั้นมีอัตราการเพิ่มขึ้นเร็วมากในแต่ละภูมิภาคครับแล้วก็ตรวจพบเพิ่มขึ้นสองเท่าทุก หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดหนึ่ง วันนะครับทั้งนี้ฮะจำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในแต่ละวันครับก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับส่วนเดนมาร์กนั้นครับก็ติดเชื้อใหม่ฮะเมื่อวานนี้สูงถึง เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า คนขาดอีกคนเดียวจะครบ หนึ่งหมื่น นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นสถิติต่อวันสูงสุดเท่าที่เคยระบาดมาเช่นกันนะครับเมื่อเทียบกับปลายปีที่แล้วฮะถือว่าปีนี้ฮะน่าตกใจครับสูงกว่าถึงเกือบสามเท่านะฮะเราไปดูทางเกาหลีใต้กันบ้างครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เกาหลีใต้นั้นกำลังเผชิญการระบาดหนักครับ
อืม
เมื่อวานนี้ครับมีผู้ป่วยฮะติดไปถึง เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสอง คนฮะมันก็สูงกว่าปลายปีก่อนถึงเจ็ดเท่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการเผยแพร่ข้อมูลเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับโอมิครอนนะต่อประสิทธิภาพของวัคซีนต่างๆและระยะเวลาเฉลี่ยที่มีประสิทธิภาพอาจจะลดลงนะครับ
ค่ะ
สำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยครับคุณหมอบอกแบบนี้ครับขอให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะฮะ
อืม
ใส่หน้ากากอนามัยเสมอนะฮะเว้นระยะห่างนะครับจากคนอื่นนะฮะเกินหนึ่งเมตรได้ยิ่งดีนะฮะเลี่ยงการตลอนท่องเที่ยวนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใน สถานที่ท่องเที่ยวที่มันแออัด
ใช่ใช่
หรือว่าการระบายอากาศไม่ดีนะฮะก็ขอถ้าจะไปเที่ยวเนี่ยให้มันเป็นพื้นที่โล่งโปร่งนะฮะอากาศถ่ายเทแต่ถ้าไปพื้นที่โล่งโปร่งแบบเนี้ยเหมือนตามผาตามจุดชมวิวตามดอยต่างๆเนี่ย
ค่ะค่ะ อืม อ่าอ่า ค่ะ
ถ้าอยู่กันแออัดเนี่ยก็ขอให้ขยับออกหน่อยอย่าไปอยู่ใกล้ชิดกันนะครับอีกประเด็นหนึ่งฮะที่คุณหมอนะธีระมีความกังวลมีความเป็นห่วงฮะนั่นก็คือปาร์ตี้สังสรรค์นะเอาไล่ตั้งแต่คริสต์มาสใช่ไหม
อ่า คริสต์มาส
วันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมก็ต่อเนื่องยาวถึงโอ้ปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย
อ่า ปีใหม่อีก อืม
บอกแบบนี้ถ้าจะฉลองกันจริงๆนะฮะ
ค่ะ
เอาเอาเอาฉลองที่บ้านแล้วกัน
ที่บ้าน
ฉลองกับคนในครอบครัวฉลองกับคนที่เรามั่นใจว่าไม่มีเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้า นะฮะไม่ใช่บอกว่าฉลองที่บ้านปุ๊บเนี่ยโอ้ตอนนี้อยู่บ้าน
อ่า ชวนเพื่อนมา
เพื่อนมาสิบ ยี่สิบคนไม่รู้ว่ามาจากพื้นที่ไหนจังหวัดไหนบ้างเดี๋ยวจะกลายเป็นคลัสเตอร์กลุ่มก้อนใหม่กลุ่มก้อนใหญ่ด้วยนะฮะต้องระวังให้ดีนะฮะประเด็นนี้นะฮะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้ เออ ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ ซี พี foton นะคะ เป็นสุดยอดรถเพื่อการพาณิชย์ระดับโลกนะคะ ที่มีตั้งแต่รถบรรทุกขนาดเล็ก ขนาดกลาง รถหัวลาก รถบัส รวมไปถึงรถมิกเซอร์ค่ะ มีศูนย์บริการ
ครับ
ซี พี foton พร้อมให้บริการแล้วกว่า ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศนะคะ พร้อมคติพจน์ค่ะ ทุกหมายมั่นใจก้าวไปสู่ความสำเร็จกับ ซี พี foton ขอบคุณมากค่ะ
ครับ เดี๋ยวพักกันก่อนนะครับช่วงหน้าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับกองทัพบกครับร่วมกับ
ค่ะ
ซี พี แล้วก็ ซี พี เอฟ นะฮะมอบบ้านครับให้กับพี่น้องฮะในชุมชนคลองเตยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดพร้อมกันในช่วงหน้าครับ
ค่ะ
ที่ได้รับบ้านหลังใหม่ตกแต่งอย่าง
โลกกำลังไปข้างหน้า นวัตกรรมจะทำให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดได้มากขึ้น ประหยัดมากขึ้น หายใจได้เต็มปอดมากขึ้น ดีต่อโลกของเรา